สุรินทร์ถิ่นสราญเมืองคชสารดินแดนช้างไทยสุรินทร์ถิ่นสราญเมืองคชสารดินแดนช้างไทยทรงเสด็จเพื่อเยาวชนไทยออกจากการรักใช้และมวลไทยองค์มหาฤทัย ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สุขเกษมใจสวัสดีค่ะ
สุขเกษมใจสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกรรมการประธานชมรมครับ
สวัสดีค่ะสำหรับประธานชมรมค่ะ สวัสดีค่ะเชียร์เลขานุการค่ะ
สวัสดีครับอาชีพพัฒนาศูนย์เพื่อนใจครับ
ชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ได้ดำเนินงานตามเป้าหมายสู่ความสำเร็จจากการทำงานในปีที่ผ่านมาส่งผลให้ชมรมของเราได้เข้าร่วมการแข่งขันชมรม TO BE NUMBER ONE ในระดับศึกษาดีเด่นรอบตัดสินระดับประเทศ
สองปีสามและได้นำประสบการณ์มาพัฒนาชมรมสู่เป้าหมายใหม่โดยอาศัยความร่วมมือองค์กรภายในสู่ภายนอกตามโครงการรณรงค์และป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีมาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดภายใต้ของขวัญเป็นหนึ่งในพึ่งยาเสพติดนักเรียนทุกคนจึงได้รวมตัวกันตั้งชมรมตั้งแต่ปีพศ
เป็นหนึ่งในพึ่ง
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมารวมระยะเวลา สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด ปี การทำงานมีความก้าวหน้าตามลำดับมีแผนปฏิบัติการประจำปีระยะสั้น สาม ปี ระยะกลาง ห้า ปี และยาว สิบ ปีที่สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ของโครงการและเป็นระบบและพวกเรามีเป้าหมายผ่านมาตรฐานดีเด่น
เข้าสู่ระดับเงิน ระดับทอง
ระดับเพชรและระดับยอดเพชร
และระดับยอดเพชร
ตั้งอยู่ภายในอาคารบวรขันธ์ด้านหลังเสาธงโรงเรียนจอมทัพเชื่อสันใช้เป็นลานกิจกรรมเพื่อจัดกิจกรรมและเป็นสถานที่ให้สมาชิกได้พบปะและทำงานในห้องชมรม TO BE NUMBER ONE ของเรามีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยสิบ ตารางเมตร
ในห้องของเราจะทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ในห้องของเราใช้ทำกิจกรรมต่างๆมากมายโดยแบ่งออกเป็นห้องศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นเพื่อใช้ในกิจกรรมพัฒนา อี คิว และกิจกรรมสร้างสุขห้องคำปรึกษาห้องประชุมและห้องทำงานของแกนนำ
และชมรมของเรามีการดำเนินงานอย่างไรบ้างครับชมรมของเรามีการดำเนินงานภายใต้หลักสามกและสามยุทธศาสตร์โดยมีโครงการ ยี่สิบ โครงการ สามสิบห้า กิจกรรมถวายงานทางกิจกรรมเด็กคิดเด็กทำเด็กนำพัฒนาผู้ใหญ่หนุ่มร่วมแรงกันมา สามกสามยอนำพาสร้างความศรัทธา To be number one และที่หนึ่งต่อกรรมการโดยคณะกรรมการของชมรมได้จัดหาสมาชิกในชมรมตัวประธานในชมรมได้จากการจัดตั้งของของคณะกรรมการโดยเป็นที่ยอมรับของสมาชิกในชมรมและคณะกรรมการบริหารประกอบด้วยประธานรองประธานเลขานุการและคณะกรรมการอีกห้าฝ่ายซึ่งปัจจุบันประธานประธานที่สิบเอ็ดครับ
กรรมการของชมรมเราแบ่งออกเป็น ห้า ฝ่าย คือกรรมการฝ่ายกิจกรรมมีหน้าที่จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้สมาชิกไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด กรรมการฝ่ายสอดส่องดูแลมีหน้าที่สอดส่องดูแลเพื่อนนักเรียนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงให้อยู่ห่างไกลจากอบายมุขกรรมการกิจการกรรมการฝ่ายสอดส่องดูแลฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์ฝ่ายจัดหาทุนและฝ่ายระบบสารสนเทศ กรรมการฝ่ายรับเรื่องราวร้องทุกข์มีหน้าที่คำปรึกษาและความช่วยเหลือกับสมาชิกในชมรม กรรมการฝ่ายจัดหาทุนมีหน้าที่จัดการบริหารกองทุนจัดหาทุนเพื่อนำมาใช้บริหารและนำมาใช้ในชมรม
และคณะกรรมการมีการประชุมทุกเดือนผู้เข้าปร ประชุมมีจำนวนไม่น้อยกว่าสองในสามของคณะกรรมการทั้งหมด มีการจัดทำรายงานการประชุมเพื่อใช้ประกอบการวางแผนและคิดตามการดำเนินงานของชมรม มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานของชมรมทุกปีเพื่อความต่อเนื่องและยั่งยืนของชมรมส่งต่อรุ่นพี่สู่รุ่นน้อง นอกจากนี้ยังมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการอำเภอจอมพระ สาธารณสุขอำเภอจอมพระเป็นที่ปรึกษาภายนอก และมีท่านผู้อำนวยการรองผู้อำนวยการคณะครูบุคลากรทางการศึกษา และเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมให้การสนับสนุน
กอที่สองกกองทุน ประเกืองงามเด่นเป็นหัตถกรรมท้องถิ่นหยดภูมิปัญญาชาวสุรินทร์อนุรักษ์ไว้มานานปีผ้าไหมเนื้อดีร้อยสีพันลายผ้าไหมเนื้อดีร้อยสีพันลายสร้างสรรค์รายได้เข้าสู่กองทุนของเราภูมิใจในชาวเราเผ่ากุยลาวเขมรไทย ชมรมของเรามีบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงไทยในชื่อชมรม TO BE NUMBER ONE โรงเรียนจอมพระประชาสรรค์โดยมีกรรมการเบิกจ่ายได้ สอง ใน สาม การระดมทุนของสมาชิกในชมรมประกอบด้วยการจำหน่ายเสื้อ TO BE สร้อยประเกือมผ้าไหมและจำหน่ายสินค้าในตลาดนัดโรงเรียน หรือกิจกรรมที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้น และชมรมของเรายังมีบัญชีรายรับรายจ่ายที่สามารถตรวจสอบได้ ในปีที่ผ่านมาได้รับเงินสนับสนุนกว่า สองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งยอดคงเหลือที่ใช้ในการบริหารชมรมมีจำนวนเงินทั้งสิ้น สามหมื่นแปดพันหกร้อย บาท และในปีนี้จากการทำงานเป็นรูปธรรมและเป็นผลงานเชิงประจักษ์จึงได้รับงบประมาณสนับสนุนจากโครงการตามรอยพระบาทสืบสานพระราชาพัฒนาอย่างยั่งยืนจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่น บาท และได้รับการสนับสนุนจากกองทุนหลักประกันสุขภาพจากเทศบาลจอมพระจำนวน สี่หมื่น บาท และยอดคงเหลือที่ใช้ในการบริหารชมรมมีจำนวนเงินทั้งสิ้น เก้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาท
ตอนที่สามก็กิจกรรมชมรมของเรามีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องสามยุทธศาสตร์ยุทธศาสตร์ที่หนึ่งการรณรงค์ปลุกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมเพื่อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีแผนปฏิบัติงานในการรณรงค์ปลุกตื่นและจัดกิจกรรมเช่นกิจกรรมสวมผ้าถุงนุ่งโสร่งตามโครงการวิถี TO BE เด็กดี ซี เอส ไฟ เอส Soft Power
กิจกรรมสร้างสุขสร้างสรรค์สร้างพื้นพื้นที่เชิงบวกให้กับเด็กและเยาวชนกิจกรรมวัยใสต้านภัยยาเสพติดกิจกรรมขึ้นใสวัยดีกิจกรรมเดินรณรงค์วันงดสูบบุหรี่โลกวันต่อต้านยาเสพติดโลกกีฬาสีโรงเรียนการประชาสัมพันธ์ผ่านเฟซบุ๊กการจัดบูธนิทรรศการในงานรวมพลคน TO BE ของดีวิถีจอมพระการจัดค่ายอบรมผู้ใหญ่ใจดีพบเด็ก TO BE ซีเบียนและยังมีกิจกรรมเด่นคือ TO BE
ทูบีอาสาพัฒนาสังคม
ในกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่เราได้นำสมาชิกชมรม TO BE Number One เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเช่นเด็ก TO BE ทำด้วยหัวใจกิจกรรมทานน้ำใจช่วยน้ำท่วมกิจกรรมอ่านออกเขียนได้พี่สอนน้อง
และชมรมของเราได้ส่งสมาชิกเข้าร่วมประกวด TO BE Number One Idol และ TO BE Number One Ten Dance Style และได้เป็นตัวแทนเข้าร่วมแข่งขันต่อในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นประจำทุกปี
และพวกเรายังประสบผลสำเร็จจากการส่งสมาชิกเข้าร่วมการแข่งขันคอมเมนสองพันยี่สิบห้า ชิงโล่รางวัลรัฐมนตรีว่าการท่องเที่ยวและการกีฬาจากกิจกรรมทั้งหมดนี้ทำให้สมาชิกชมรม TO BE Number One ได้ตระหนักถึงภัยยาเสพติดได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่านิยมให้เป็นคนเก่งและดีผู้เข้าร่วมมีความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละร้อย
ยุทธศาสตร์ที่สองการสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชนในกิจกรรมที่ช่วยเสริมสร้างคุณภาพของสมาชิกให้มีความเข้มแข็งและช่วยเสริมสร้างและพัฒนาคุณภาพของสมาชิกให้มีความสามารถในการช่วยเหลือผู้อื่นได้โดยชมรมของเราได้จัดค่ายพัฒนาศักยภาพแกนนำ TO BE Number One
นอกจากนี้เรายังได้ส่งสมาชิกชมรม TO BE Number One เข้าร่วม TO BE Number One Camp เพื่อให้สมาชิกได้กล้าแสดงออกและได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อมาพัฒนาชมรมของเราที่สำคัญเรามีการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ TO BE Number One ภายใต้แนวคิด
ปรับปรุงสร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา อี คิว
โดยมีผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจและอาสาสมัครประจำศูนย์ทำหน้าที่เป็นประจำ ในปีที่ผ่านมามีผู้เข้าใช้ห้องศูนย์เพื่อนใจจำนวน ห้าร้อยแปดสิบห้า ครั้ง
การให้คำปรึกษาเปิดให้บริการในวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ใช้บริการทั้งหมด สิบห้า คน ปัญหาที่สมาชิกขอความปรึกษาวันศุกร์หนึ่งด้านการเรียนสองด้านความรักสามด้านการบูลลี่ กิจกรรมพัฒนาคือมีผู้ใช้บริการทั้งหมด ห้าสิบหก ครั้ง สมาชิกมีความพึงพอใจที่ได้ใช้บริการศูนย์ปัจจัยคิดเป็นร้อยละเก้าสิบแปด และในปีการศึกษาที่ผ่านมามีการตรวจพนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ร่วมกับภาคีเครือข่ายพบมีสารเสพติดในปัสสาวะจำนวนหนึ่งคนและได้เข้าร่วมกิจกรรม
ใครติดยายกมือขึ้น
ได้ส่งนักเรียนเข้ารับการบำบัดที่โรงพยาบาลจอมพระและในปัจจุบันนักเรียนดังกล่าวเลิกติดยาและกลับมาเรียนต่อแล้วครับ
เลิกแล้วค่ะ เขาเลิกติดยาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เขามาเรียนต่อแล้วค่ะ
การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับอำเภอและระดับจังหวัด และในปีที่ผ่านมาได้เข้าร่วมให้การสนับสนุนและจัดกิจกรรมกับเครือข่ายเดิมจำนวน สิบ ครั้ง มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อช่วยพัฒนาศักยภาพของสมาชิกแกนนำชมรมเครือข่ายเดิมด้วยการถ่ายทอดความรู้เทคนิคและประสบการณ์ในการสร้างและพัฒนาเครือข่าย และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้มีเครือข่ายในการทำงานนอกอำเภอเพิ่มขึ้น ห้า โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนกระเทียมวิทยา โรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยา โรงเรียนวีรวัฒน์โยธิน โรงเรียนท่าตูประชาสงฆ์และโรงเรียนศรีนรินทร์วิทยา
เลิศมากแม่ ด้านการบูรณาการความร่วมมือระหว่างหน่วยงานได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์สาธารณสุขจังหวัดสาธารณสุขอำเภอเทศบาลจอมพระและอื่นๆทำให้ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณด้านวิชาการต่างๆอย่างดียิ่งและชมรมของเราได้รับการไว้วางใจให้เป็นแกนนำหลักในการดำเนินกิจกรรมอำเภอจอมพระคือ งานประเพณีบวงสรวงปราสาทเก่าเล่าขานประเพณีวิถีจอมพระ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้เป็นส่วนหนึ่งของการมีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีมีพื้นที่เชิงบวกให้เด็กและเยาวชนได้แสดงศักยภาพของตนเองด้วยกิจกรรมสร้างสุขสร้างสรรค์รวมพลคน To Be Number One อำเภอจอมพระ
ผลการเดินงานมีการเดินงานตามแบบแผนปฏิบัติการร้อยละร้อยมีการติดตามประเมินผลและนำประโยชน์ที่ได้มาใช้ในการจัดกิจกรรมและพัฒนาชมรมนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเด่นคือ
เด็กดีทำดี To be Challenge To be number one
โดยมีพื้นที่ทำกิจกรรมร้องเต้นเล่นกิจกรรมมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากเครือข่าย To Be Number One โดยมีกิจกรรมเสวนาภาษา To Be กิจกรรม Student Debate ตลาดนัด To Be เพื่อให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และสมาชิก To Be ได้กล้าแสดงออกอย่างเต็มความสามารถและหลากหลายเพื่อไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภายในชมรมจากการดำเนินงานในชมรมที่ผ่านมาทำให้ชมรมของเราประสบความสำเร็จอย่างมากมาย เช่นชนะเลิศการประกวดชมรม To Be Number One ดีเด่นระดับจังหวัดสุรินทร์ชนะเลิศการประกวด To Be Number One ทีมแดนซ์สตาร์ระดับสุรินทร์พี่โชคและพี่โชคพ่อไปส่งและรางวัลชนะเลิศการประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One ไอดอลฝ่ายชายระดับสุรินทร์ที่สี่พี่ภูเบศปิยพรชัยได้รับคัดเลือกให้เป็นทูตวัฒนธรรมจากกระทรวงวัฒนธรรมนางสาววิญญาผัดผลได้เข้าร่วมแข่งขันสู้วันชิงทองเดอะเลเจนด์ที่ประเทศญี่ปุ่นนางสาวสันสวยติโยธาได้รางวัลชนะเลิศการประกวดนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์นานาชาติณประเทศไต้หวันและได้เข้ารับพระราชทานรางวัลกลุ่มเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติเด็กชายณพลนินชัยได้รับเหรียญเยาวชนคนเก่งระดับประเทศจากสโมสรนอกประเทศไทยและที่แกนนำศิษย์พี่บอลประธานชมรมศิษย์คณะศึกษาศาสตร์พี่พีมรองประธานชมรมศิษย์คณะสัตวศาสตร์พี่ทูเลขานุการศิษย์สาขาวิทยาศาสตร์การแพทย์และพี่เจประธานศูนย์วิจัยศิษย์คณะวิศวกรรมศาสตร์และพวกเรารุ่นที่สิบเอ็ด
มีเป้าหมายเดินตามรุ่นพี่แบบอย่างที่ดีมีที่ To be number one
ผลสำเร็จที่เป็นรูปธรรมภาย
นอกชมรมชมรมของเราได้รับคัดเลือกให้จัดบูธนิทรรศการ TO BE NUMBER ONE ในงานต่างๆของอำเภอจอมพระซึ่งเป็นประโยชน์ทั้งองค์กรและชุมชน และยังได้รับโอกาสในการจัดนิทรรศการจากทางจังหวัดเป็นประจำทุกปีทำให้ผู้ที่มาศึกษาดูงานได้รับความรู้อย่างมากมายและเกิดคุณค่า ชมรมของเรายังได้รับโอกาสในการแสดงในพิธีเปิดต่างๆจากทางจังหวัดอีกด้วยเช่น การแสดงพิธีเปิดกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดสุรินทร์การแสดงพิธีเปิดงานเสาหลักเมืองสุรินทร์การแสดงพิธีเปิดกีฬาเยาวชนแห่งชาติสุรินทร์เกมและการแสดงในพิธีเปิดต่างๆอีกมากมาย
ความต่อเนื่องชมรมเรามีการวางแผนพัฒนาชมรมมีแผนหนึ่งปีสามปีและห้าปีเพื่อพัฒนาให้มีความเข้มแข็งและยั่งยืนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จัดกิจกรรมมาแล้ว สิบ ครั้ง ซึ่งกิจกรรมสามารถปรับกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการสมาชิกในชมรมได้ด้วย กรรมการของชมรมเรามีการปรับเปลี่ยนตามวาระและตามความเหมาะสมจากการดำเนินงานต่อเนื่องส่งผลให้ปัญหายาเสพติดในโรงเรียนจอมพระประชาสรรค์ลดลงพวกเราขอ
ขอปณิธานว่า รวมสร้างปณิธานรวมสร้างงานอย่างสร้างสรรค์จะเป็นคนดี TO BE NUMBER ONE จอมพระประชาสรรค์ขอสัญญา แก้วนอ บอกนอจอมพระประชาสรรค์ขอสัญญา
จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจอมพระประชาสรรค์นะครับลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมนะครับ เตรียมความพร้อมด้านบนเวทีได้เลยนะครับ